สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ จะพามาดูรถเสี่ยเต้ย เขาบอกว่าเปลี่ยนโบลูกที่4แล้ว เปลี่ยนโบลูกที่4แล้ว เป็นยังไง ลูกที่4เพิ่น เอา โอ้ยมาได้ใส่ สีเบียร์มาแล้ว
อย่าว่ามาสองคน
มา3
ไป
อันนี้เขาว่าเปลี่ยนโบอีกแล้วบ่ ฮะ
เต้ยแกงขา เต้ยเองรอบนี้ เต้ยแปดเอง
แม่นบ่ ที่เพิ่นแปรดออกเนี่ย ไปแตกอยู่ไส
แฟดไป แฟดไปแฟดมา
เป็นไร ฮะ
เครื่องจ๋าโบราณก่อน
แล้วอันไหนอันเก่าอันนี้บ่
อันนี้ลูกไม่ล่าสุดเลย
เอ้าอันนี้เดี๋ยวที่มันแตกว่าแม่นบ่
ก็ได้ก็มันก็ละขาดนี่ดิ
เรา ไปเอามายัง
ยัง
เอามันคือแตกบ่อยมันเกิดจากอิหยัง
บ่หู
บ่ฮู้
บ่หูกัน
คันนี้แมปมานะ
แมป
โอ้แม่นเครื่องมันแห้งก็กันบ่
ลงเอาลง เอาลงแล้วหน่อยนึงลงแล้วมันคือเก่า
แม่นบ่ แม่นบ่
มันเกี่ยว้
โอ ย
เซเบียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับชมหน้าเซเบียนะ วันนี้ เป็นครั้งแรกที่มาดูเซเบีย
ยังหาสาเหตุบ่พ่อ
ฮะ
ยังหาสาเหตุบ่พ่อ
กำลังหาอยู่หาสาเหตุมันพอแต่เห็ดช่วงนี้เห็ดไร
คืออย่างนั้นเนาะคือจะ
ฮะ
ได้เปลี่ยนหาหกลูกเนาะค่อยจะพอ
มันเหลืออย่างไรของเสี่ยท็อปตอนนี้
ของเสียท็อปนะเหลือระบบไฟครับเหลือแล้ว
ครับ โอ้อันนี้
ระบบ
ระบบไฟก็ออกได้เลย
เกิด นิดหน่อยก็เรียบร้อยเหลือระบบไฟ
เหลือไฟกับแอร์แค่นั้นนะ
โอ้ครับ
สองอย่าง ไปแล่นได้เลย
ครับ
จักมือเนี่ยว่างเสร็จ2 มือ
สองหมื่น
โอ้
ว่างเร็วคักเนาะ
ฮะ
ว่างเร็วคักเนาะ
เอาก็ยกลงว่างไว้จะเป็นโดนยัง
โอ้เนาะ
เข้าเดียว
มันไม่ได้แปลงขายยังมันบ่
แก้ว
แปลงครับ
โอ้
จอไหมจอแทน
ชอบรถดำเสียเบียร์หัวการ์ตูนน่ารักครับโอ้ชอบรถดำเสียเบียร์นะเป็นหัวการ์ตูน
นี่ครับโอ
ครับน่ารักน่ารัก้ บอกเสียเบียร์ถอดปั๊มน้ำมัน
อย่างไรเนาะได้ครับพ่อได้ครับบ่
เดี๋ยวจะถอดอยู่นี่แหละ
เสียเบียร์จะถอดอยู่ครับปั๊มน้ำมันเครื่องมาเช็ค ว่าจะเป็นยังไง
โอ้มันเป็นยังสี่เลยบอกว่า
มันก็จริงสีเลยเหรอ
เนี่ยมันคือแตกไปยังสี่ป่ะ
ครับ
อ๋อมันขาดเนาะป๊อปเลยเนาะ
พี่กิตนายเสรี
อันไหนมันขาดแกนนะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็แกนขาดอีก
ขาดเลยเหรอ
ขาดคือเก่าเล่นบ่
ขาดคือเก่าเลย
สามตัวนี่แม่นบ่
สามลูกแล้ว
มันเป็นอย่างวะ
อ๋อ
ฮะ
นี่ครับ
มันรับบ่ไหวบ่
ตัวที่สาม
มันเมื่อยดีบางช่วง
เมื่อย
ลูกแรก100 โล ลูกสอง9 โล
เก่าโลดปึ้งเลย
ลูกสาม2 โลนี่อยู่นี่ ลูกที่สี่อาจจะอยู่หนาอู้นี่แหละก็มันเลย
อันนี้จะเปลี่ยนลูกที่สี่ยังหาโบยังไม่ได้
งะบูได้แล้ว
เอ้าแล้วโบอยู่ไส
บูอยู่ร้านแล้วก็เคียบให้เนาะ เคียบอย่างเดียว
อ๋ออันนี้ พังรูปเข้ม
โอ้
เขาต้องเสียเงินมาเนี่ย
บ่ต้องเสีย
โอ้ยคืออยู่เอามาซัดอย่างเดียวเอามาซัดอย่างเดียว
เคียบ
สวัสดีครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่น้องก็ช่วยบอกเลยนะ
เคยได้
มันเป็นอะไร
คุณเดชเลยนะ
มันแรงเกินหรือมันยังไงครับ
เป็นครั้งแรกครับ
วาง เอาอันตัวตุ้มๆมาขันอีกไปแค่เนาะ
ผ่านในเมืองบ่อยแล้วแต่ไม่เคยได้แวะ รอบหน้าจะแวะบ้านลุงเดชหน่อยครับ
อันนี้จะเป็นฉายาว่า
เสียเต้ยแพ้โบ3 ลูกแล้ว
เสี่ยเต้ย สี่โบ เต้ยสี่โบแล้ว
เสียเต้ยโบขาดกลับบ้านแล้วโบ
ตอนแรก ตอนแรกสามโบครับโอ
ลุงเดชดีครับสวัส้ดีครับลุงเดชสวัสดีครับลุงเดช อ๋อนี่คือลูกที่3นะพี่น้องอาจจะมีลูกที่4ตามมา
มีแหละครับลูกที่สี่ต้องมาแล้วล่ะ มาแล้วล่ะ
เดี๋ยวรอชมครับ
เราชมลูกที่สี่จะแรงไหม มาตอนไหนก็จวดเลยล่ะ
มันเป็นเพราะอะไร เสียเบียร์ว่ามันเป็นเพราะอะไร
ฮะ
สาเหตุ
สาเหตุนะ
เออ
ต้นเอาเบื้องต้นเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
หาสาเหตุแล้วไม่เจอนะพี่น้องนะ
ไม่ลูกแรกแล้วก็หามาแล้วไง
เออ
ลูกแรกแล้วก็แก้แล้ว ลูกสองก็แก้แล้ว
เออ
ลูกสามนี่เต็มระบบเลย
เออ
บูทไม่เกิน20น่ะ
เออ
ยังขาดน่ะงงไหมล่ะ
โอ
นั่นแหละ
้
ลูกแรกก็
เอาที่วัดบามาวัดเลยครับ
วัดแล้วครับ
วัดแล้วนะ
แรงดันก็เต็มเปี้ยครับ
เต็มเปี้ยเครื่องแห้งโพด
เบียร์บอกเต็มเปี้ยเลย เสียเต้ยปานเงินละปานนี้
แต่ว่า มัน
ฉายาเต้ยสีโบ
แปลกนะ
มันแปลก
ว่าจะว่าใส่เทอร์โบให้มันนี่
งานเข้า
เอาบ่ใส่เทอร์โบมันแล่นได้บ่
เสียเต้ยโบลูกที่
ได้เนาะ
ก็บ่ต้องใส่
สี่มาแน่
กระวนใส่ท่อหาเลย
สวัสดีครับน้ำมันเครื่องเลี้ยงแกนเทอร์โบไม่พอ
แม่นบ่
น้ำมันเครื่อง
แมนมันก็มีส่วน
อ๋
เลี้ยงแกน
มัน
อ
เทอร์โบไม่พอนะ
มีส่วนแต่ว่าก็คือมันขึ้นแล้วไง
ที่ เด็กกินข้าวในทุ่งนะ
อ๋อน้ำมันเครื่อง
อ๋อมีส่วนใช่ไหม
อ๋อที่ตอนนั้นบอกว่าไอ้หยังนะน้ำมันเครื่องบ่ดูด
อ๋อมีส่วนครับ โอ้ขอบคุณคำแนะนำ
แมนมันดูดว่าได้
มือบ่ได้ปุ๊บก็
ดีๆครับ
กองตันขาดก็เปลี่ยนแล้ว
ขาด เออ
สวัสดีครับบ่าว 93 ล้านสวัสดีครับ
เปลี่ยนแล้วก็ ลูกสองเนี่ยมันอันนี้แกนมันน้อยแห้งไหม
อ๋อลูกซองแกนน้อยแห้ง
ลูกสองนี่คือมันบ่แมนของมัน
ติดตามตลอดเลยขอบคุณ
เออ
ก็เลยบ่เอะใจก็เลย
มากครับบ่าวเก้า
เออ
ว่ามันอาจจะแบบบ่แมนของมัน
เออ
ลูกสามไปลำตัวนี้มา จัดเจอระบบทำเก่า ไอ้ก็เก่าอีก ลูกแรกเรียกว่าลูกแรก100 กว่าโลเนาะ
อ๋อที่ไปเสียอยู่บุญอยู่ไอ้อันนั้น
สีเกตอ่ะ
บ่แม่นอยู่เนี่ย ผ้าชีเนี่ย
ไปชี้ลูกสอง
อ๋อผ้าอันนั้นลูกซอง
นี่นะเก้าโลลูกสอง
บอกเสียเต้ยจัดโบคู่
อันนั้นล่องมันเนาะไปล่อง
บอแลนสีแลนไปตลาด
เลยครับใส่เดียวเดี๋ยวขาดอีก
แล่นไปตลาด
แลนไปต่อไฟ
โบคู่เป็นไหนพี่
อ๋อ
ฮะ
เบียร์
โบคู่ก็จวดแล้วเนาะ
โบคู่ จวดเล่นมา
เจือด
โอ
นี่อันนี้มัน้เครื่องคู่ไงมันเลยแรงอันนี้เลย
คนล่าฝันนะบอกโบคู่นี่จวด
อ๋อเครื่องคู่
เครื่องคู่
เลย
อ๋อ นี่เดี๋ยวเอาโบตัวนี้มาใส่เนี่ย
บ่ได้มันหน่อย
เอาอันนี้ยังน้อยอยู่บ่
มันหน่อย
หน่อยแกนมันหน่อย
เอ้าลูกมันคือใหญ่ตะเกียบมันหน่อย
ลูกไงแต่ว่านี่แหละ สวยแต่ลูกจูบไม่หอม
วิเสียรู้จุไหมอ๋อ
คันได้ว่าเป็น
มันคาลมคาลม
คันได้ว่าอยู่
ฮะ
เฮ้ย ไปใส่มากันไปใส่มา
มาหันนะ
เออ
ไป สอบมา สอบรถเกี่ยวมาโอ้ลืมบอกไปทายรถเกี่ยวหัน
ไปซ้อมยัง รถเกี่ยวจมอีกแล้ว
บอ
อ๋อ
รถเกี่ยวเจ้าของ
ปัตตรถเกี่ยวจมอีกแล้ว
เจ
โอ้ย
ผมเอา1 คันพอครับ อยู่ดีแน่นอน แต่เมื่อไหร่ไม่รู้เอาจัดไป
หมดจักบาทแล้วเนี่ยหมดจักบาทแล้ว
จัดไป
ฮะขั้นเนี่ย
อยู่ดีกินดีนะ
มันเบิดจะ
โอ้โห
เบิดบ่หลายดอกบ่ได้เอาหยังเนาะ
แน่นอน
จะเปลี่ยนแบบมีแต่เข้ม
มีแต่เข้มอย่างเดียว
ฮอดก็เฮ็ดไก่ก็บ่เสีย เป็ดก็บ่ตาย
เออ
งัวก็บ่มีเสียอย่างเจ้าของขี้ที่คือหยังนี่
อ้าว
รถเสียแล้วก็บ้านเนาะ
เดี๋ยว
ฮอดวันจันทร์มาใหม่เอาอะไรไปเข้ม
เออ
วันอังคารมาประกอบ
เออ
มันพูดเสียอีก
เออ
บ่ได้แล่นเอางานกัน
แสดงว่าเปลี่ยนโบมาสี่ลูกนี่บ่ต้องเสียจากบาทแล้วเนาะ
สองพันครับ อยู่กับน้องนิ่งน้ำซิ่งนะ
บ่เสียจากบาท
แต่น้องนิ่งเมารถวันนี้
โอ้ย
คุณพ่อแทนนะ
หน้าเลี้ยง
น่าเลี้ยงแล้วเมารถเนาะ
สองรอบแล้วเนาะก็เลยดูดิเมารถสองรอบแล้วอันเมนก็ไป หนามืดเลย
โอ้ย ถ้ารถยับนี่ข่อยบ่ไล่เลยผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้างไล่บ่ได้เมาไหม
เออ
ถ้ารถใหญ่ได้อยู่รถใหญ่มันโล่งเนาะมันอันนี้นะ
อืม
เสียเบียร์บอกว่าความรู้สึกถ้าอ่านเม็ดในรถนี่จะเป็นอย่างนี้นะ
หากแตกครับ
ตากแตกเลยเนาะ
หักแตกครับ
ตัว FC ได้แล้วโอ้แบตหมดครับชาร์จไม่เข้าครับบ่ได้แท้แต่ของสิหักแห้งกันนะ
แปดหมด
แบตเบิดครับชาร์จบ่เข้าว่าซั่น
อันนี้ยังขายบ่ได้บ่เครื่องเนี่ย
ขายได้แล้ว
มีทุกอย่างนะคุณเสียเบียร์นะ
ขายให้ไผ
ขายให้เขา
เอเดอร์
ให้ไผ
ให้คนทั้งสีเกียรติแหละ
โอ
รถเกี่ยวรถไถ
้
แมคโคร มีทุกอย่างมีรถบดด้วย
เครื่องใหญ่ครับว่ะ
เรามาบุกดูเสียเบียร์
อันนี้จักแรงเนี่ย
ฮะ
เดวูเนี่ย
นี่ยังก็
จักแรงเนี่ย
เป็นยังโอ้วิบาก
ตัวนี้ 3 ยี
แล้วตัวนี้ล่ะ
รถน้องยังไง
38
38
วิบากนะ
38ยังจูน 400
สวัสดีครับแบง
เอาเป็นหยัง คือเปลี่ยน
มันบ่ตรงรุ่นเลย
อ๋อ
สวัสดี
เหมือนแบบว่าเหมือน
คันมัน
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์เวฟ
วันชัย
เออ
แต่ว่าไปใส่เครื่อง KR จังซี่
การ
อ๋อ
แบบ
ป่ากี่นาทีครับเบียร์
มันบ่ตรงรุ่นนะก็เลยแบบ
เออ
วัดป่า
เอา
แล้วมันเฮ็ดทะเบียน
กี่นาทีครับนี่
นะ
ลำบากกันเนาะ
วัดป่ากี่
วัดบาร์1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงพี่ธวัชชัย
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับคิวบาร์
ยา
มีสองสาเหตุน้ำมันเครื่องเร็วเกินไป
แม่นบ่
และปั๊มน้ำมันเครื่องมีปัญหา
อืม
อ๋อครับผมจานออดไปดูรถเกี่ยวหน่อยครับ
ใจเย็นได้
เอาได้จานออดนี่รถเกี่ยว
นี่ครับ
รถเกี่ยว
เสี่ยเต้ย4โบ โอ้ หลายลูกครับหลายลูกแห้ง แต่เครื่องนี่ใหญ่มากเลยนะ
เกี่ยวอยู่นี่นะจานออดนะ
โอ้เครื่อง ใหญ่โพด
จานออดนะ
อันนี้เหมาะกับน้องพรอยู่ อันนี้นะ
ใหญ่
ทางที่ เป่าข้าวรีบ ทางที่เป่าข้าวรีบเหรอ
บ่แม่นทางที่ดีก็ว่าทางหลัดยางแล้ว
เออนั่นแหละทางที่ดีละ
ที่เป่าข้าวรีบจานออดว่างั้น
เป็นจังได๋วะ
จังไงสุดเลยฮะ
ฮะไปปวดหัวกับรถคันนี้อยู่นี่
สุดเลย ยังปวดหัวอยู่บ่
ดี
คิ้วเหรอ
สี แล้วยังอยู่น่ะ แล้วเดี๋ยวมาติดเครื่องคันนี้เบิ่งเดี๋ยวกูจะบีบเบิ่งคือเก่าไหม
ใส่รถคันไหน
คันนึง
คันเนี่ยรถเสียเต้ยเนี่ย ไหนติดเครื่องมั้ย ติดได้บ่เนี่ย ตอนเนี้ย จัดไป
แอบหู
จานรถเบื้องหลังไหน มันเครื่องบ่เลยนี่เบื้องตัวไหน
เดี๋ยวกูไปถ่ายคลิป ไอ้รถ ไปเป็นคนเมืองอยู่นี่
เพิ่นจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง
เอาขอบคุณครับพี่บีบีชแนล
เลเวล17มาเลย สองตัว
เฮ็ดตัวไหนสิเฮ็ดตัวไหนนี่สิเบียร์
เอ็ดตัวนี้แหละครับมัน
ใส่โบน่ะ
บอกว่าติดเบิ่งกันว่ามันเป็นยังไง
โอ้
หาสาเหตุเท่าไหร่เลย
หาสาเหตุท่านใดนะ ในตู้เด้อ
งั้นเขาแล้ว
ที่ขึ้นไปเทิงบ่จานรถในตู้ให้ขึ้น
ก็เลยแบบงงๆอยู่นะ
งง
จักเช็คเนี่ยมันเช็คไปแล้ว
เออ
มันแบบว่าจะได้ละเฮาเบิดหม่องเช็คมันเลยไหม
เออ
โค้งบางสุดท้ายกับการน้ำมันเครื่องกันนะว่า แต่ว่าแรงดันมันก็ขึ้นอยู่
แน่นอน ใส่ติดเครื่องเบิ่งให้ข่อยเบิ่งหน่อย อ๋ออันนั้นกำลังเฮ็ดบ่
บอยมันถอดมันชาร์จโทรศัพท์
อ๋อ
รถเกี่ยวท่านสอบอยู่นี่
อ๋อยังอ๋อเกี่ยวท่านเขาอยู่ตินี่
ครับเดี๋ยวข่อยซ่อม10 มือแล้วลูกน้องข่อยเหยียบตีน
ไป
<laughs>
วันนี้ผมเบอร์ไม่รู้เป็นไร สีส้มนั่นสีส้ม
เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับมันเป็นยังไง
ไหนเดี๋ยวนี้
นี่ครับ
ที่เป็นยาวๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันหอดวะ
ถือว่าเป็นดอกจ้า
โอ้ตายเกิดไม่เกี่ยว
<laughs>
<laughs> จะลองดูครับมันเป็นยังไง
ไลค์กดแชร์ติดตาม สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่นเรศครับครูใหญ่
ยินปะ
โอ้ กินแห้งกว่านี้บ่
ซีเบีย
เป็นยอด
สตาร์ทเครื่องลองเบิ่งก่อนนี่ เป็นไงน้ำมันเครื่องสารเลยป่ะ
จวดเลยเนาะ
จวด
เต็มพื้นแล้ว นี่ก็ได้อยู่ดี
สวัสดีครับคุณติดฟิล์ม
แต่ยังหาสาเหตุไม่เจอครับเกิดเพราะอะไร มันเกิดเพราะอะไร จังได
สวัสดีครับ
ลองดูครับ
นี่บ่จานรถ
โอ้
สวัสดีครับ ผมจะ
โอ้
อะไรนะผม จับแป๊บ
โอเคหูแล้ว
ฮะหูแล้ว เป็นหยัง
หูแล้วมันติดอยู่
<laughs> แล้วมันติดอยู่
นั่นกะ อีกแล้ว ไปเรียนมาซ้ำนี่เนาะ
โอ้ย
เครื่องมันตีกับแปลว่าใส่ได้มั้ย
ใส่ได้ใส่ได้ ไม่ต้องใส่โบดอกไล่ท่อออกรถ
สวัสดีชาวโลกหล่อเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงสวัสดีครับ
<laughs> ซื้อไหม
ซื้อจอมัน
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด
สุดกล้วยเลย
Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยว